สวัสดีค่ะ ใครที่อยากมีผิวหน้าที่ขาวใสนะคะ ก็ฟังทางนี้เลยค่ะ กาวมีตัวนี้นะคะมาบอกต่อค่ะ กับตัวนี้เลย Starfish Plus นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนปลาดาวค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะจะเข้าไปช่วยแบบว่าผลัดเซลล์ผิวที่คล้ำเสียนะคะ ให้หลุดไปแล้วก็เผยให้เห็นผิวขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ รวมถึงยังช่วยแบบว่ารอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ ให้หายไปด้วยให้จางหายไปค่ะ แล้วก็รอยฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ บอกเลยว่าทาตัวนี้เป็นประจำค่ะ จะทำให้เห็นผลเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขายังช่วยในเรื่องแบบว่าใครที่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้านะคะ ทาตัวนี้ค่ะจะทำให้หน้าของคุณนะคะ ดูเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ทาเป็นประจำทุกวันนะคะ เนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะนุ่มมากๆเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ ใช้ตัวนี้ค่ะ รับรองว่าช่วยคุณได้จริงๆ แล้วก็เห็นผลเร็วมากๆเลย เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากมีผิวหน้าที่ขาวใสก็รีบไปซื้อมาใช้กันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ของเขาดีมากจริงๆค่ะ กาวก็อยากจะมาบอกต่อนะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะคะ รับรองว่าใช้ตัวนี้เนี่ยจะหมดปัญหาเหล่านั้นไปเลย แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยดูสุขภาพดีดูขาวใสนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รีบไปซื้อมาใช้กันค่ะ กับตัวนี้เลย Starfish Plus นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ